สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพรพิมลป้านภูมินะคะ หรือว่าไกด์แนนนะคะ วันนี้จะพาท่านมา ชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดอุดรธานีและนี่ พระศรีมหาโพธิ์นะคะ ประวัติความเป็นมามีอยู่ว่าในปีพศ 2548 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นหลวงประจักษ์ เป็นแม่ทัพใหญ่ฝ่ายใต้ยกกองทัพไปทางเหนือหนองคาย แขวงเมืองควรขึ้นไปปราบฮ่อ ทางหลวงพระบางนะคะ หลังจากการปราบฮ่อสิ้นสุดลง พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมได้รับกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นข้าหลวงต่างพระองค์สำเร็จราชการลาวพวน หรือหัวเมืองฝ่ายเหนือประทับอยู่ที่หนองคายนะคะ จนเมื่อเกิดปัญหาพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ไทยจำต้องสูญเสียฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงและสนธิสัญญาสงบศึกกับฝรั่งเศสเมื่อ 3 ตุลาคม พศ 2436 นะคะ จึงได้ย้ายกองทัพบัญชาการมณฑลลาวพวนเมืองหนองคายมาตั้งที่ริมหนองนาเกลือ หรือหนองประจักษ์ศิลปาคมปัจจุบันค่ะ ค่ะ การย้ายกองบัญชาการดังกล่าวนะคะ ต้องใช้เกวียนประมาณ 200 เล่ม ต้องออกเดินทาง มาเป็นลำดับ จึงได้พักกองเกวียน ซึ่งอยู่ใกล้ต้นโพข้างวัดมัชฌิมวาส คือ ต้นศรีมหาโพธิ์ปัจจุบันเองค่ะ หลัง บริเวณต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น และ มีประวัติความเป็นมาของ อุดรธานีให้ชาวอุดรได้ศึกษาหาความรู้กันนะคะ รวมทั้งผู้ที่มาสักการะได้ศึกษาหาความรู้ ค่ะ ทั้งประวัติ พระศรีมหาโพธิ์และประวัติของจังหวัดอุดรธานีค่ะ เชิญชมบริเวณรอบๆของพระศรีมหาโพธิ์เลยนะคะ ค่ะในการสักการะพระศรีมหาโพธิ์นะคะ ก็จะมีคาถาที่สักการะ พระศรีมหาโพธิ์ เป็นป้าย ตั้งไว้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ไกด์แนนก็ขอขอบคุณนะคะ